อุ้ย ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาวอยๆ พี่น้อง ฟ้าฝนกำลังสิลงมา
น้ำแท้ๆ
นี่แกงเห็ดของเรา แม่ขอจับไหม <laughs> นี่ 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 เห็ด เห็ดกินได้อยู่บ่พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย กำลังขึ้นมาบักหลายมื้อนี้ กำลังโผล่แต่ดินพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวลาวน้อยหน่าคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้น้อยก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดงคือป่านี้พาอยู่สวนนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเข้าป่า ซอกหาเบิ่งเห็ดเนาะค่ะ พอดีคุณแม่เพิ่น มื้อสองมื้อก่อนเพิ่นได้เห็ดปวกมาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดดินมาดำดอกสองดอกนี่แหละค่ะ น้อยก็เลยคิดว่า โอ้ จักว่าสิมีให้แกง พอได้แกงเพลอยู่บ่พี่น้อง หาก็เด็ดบักถั่วดินแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ย่างเข้ามาก็พ้ออยู่ได้จ้ะพี่น้อง พ้อเห็ด เห็ดดินสองดอกจ้าพี่น้อง มาซอกเบิ่งว่าสิมีอีกบ่เนาะพี่น้อง อู้ แน่มากเห็นแบบแถวนี้เนาะค่ะ พี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง เหลืออันแมงไม้กินพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดน้ำแป้งเด้อค่ะ แกงได้แซ่บคือกัน พี่น้อง ย่างมาพ้อกับกระเป๋าแม่เนาะค่ะพี่น้อง น้องนี่ เห็ดดินเด้อพี่น้อง มื้อเดียวหน่อยสิเท หลายดอกอยู่พี่น้อง เอาออกแต่กระทุงเนาะค่ะ ใส่กระทุงบ่ได้แล้วค่ะ เห็ดอันน้ำแป้งนี่ แตกเบิด พี่น้องค่ะ ตัดหางออกเลยเด้อค่ะพี่น้อง เมือก็ได้ล้างเลย อาจจะบ่ได้ซ่อมแล้วก็ถิ่มเชื้อเพิ่นไว้นี่เด้อค่ะพี่น้องเนาะ นี่ไปเบิ่งกันพี่น้อง สิได้หลายพอแกงบ่มื้อนี้ ได้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สิพ้ออยู่บ่เห็ดปวกนี่เนาะค่ะพี่น้อง สิถือโชคถือลาภมานำอยู่บ่พี่น้อง พี่น้อง ฮะ ไปค่ะ คิดบ่พ้อเห็ดปวกค่ะ พ้อเห็ดสะข้ามหรือว่าเห็ดขมก็ดีคือกันได้เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาโดนละป่านี่นะคะ มื้อก่อนก็มาขุดมันซอยแม่เนาะค่ะ ก็บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อ นี่พี่น้อง เห็นแล้ว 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 พี่น้อง ดอกน่ะ ดอกเห็ด ดอกเห็ด เอ้ย พี่น้อง เห็ดค่ะ เห็ดน้ำแป้งนะคะเนาะ นี่พี่น้อง ก็ยังงามอยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันแดดออกแล้วค่ะ ดอกเห็ดก็สิแข็งเนาะค่ะ แม่น้อยเพิ่นก็ป้านั่นเลยพี่น้อง ป้าถุงเห็ดเลยเนาะค่ะ เพิ่นเก็บให้แล้ว เพิ่นว่า เพิ่นสิไปหูดอัน เก็บใบเป่าไปห่อใบยะนางเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เก็บยะนางขายเนาะค่ะพี่น้อง แถวตีนคันแท้เก่า ไอ้คันน้องเก่าเข้าไปพี่ โอ้ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ระวังน้ำกอตาเด้อ รับตาไว้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ไม้ลาย มา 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 เอาไม้ลายมา ใส่กระเป๋าอยู่แม่วะ บงฝนแรก แข็งแน่แต่ก็แซ่บเลยค่ะ บงฝนแรก ใส่กระเป๋าเอา นี่ นี่ เห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดกินได้อยู่บ่พี่น้อง หึ เนาะ ข้อยคือเห็นสาวเทิมแล้วเก็บขาย เก็บกิน เก็บแกง แม่นเห็ดอันเดียวกันอยู่บ่ คือบ่มีฮอยนกฮอยแมงกินล่ะ เฮ้ย คือมาคือหนังการ์ตูนแท้ มันคือเห็ดการ์ตูนแท้นี่เบิ่ง เอียะ ขมคิ้ว กินบ่ได้พี่น้อง บ่เอาเด้อ อย่า หลายได้เลยนี่ นี่ มีแต่จุ่มงามๆ อู้ เห็ดผีเบื่อออก เห็ดกินได้ก็ต้องออกพี่น้อง พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว น้อยพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย นั่น สองดอกพี่น้อง สองดอกก็เอามาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง วู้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  มีอีกแน่ มีอีกแน่ มีหมู่มันอีกบ่จักพี่น้อง เห็ดปวกขาวสิหมู่บ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง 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 มาสิจิ้มให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ได้แล้ว เนี่ย ดอกที่สอง ดอกที่สอง มีสามดอก นี่ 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 อุ้ย กำลังขึ้นมาบักหลายมื้อนี้ ว้าย พี่น้อง บ่เป็นสองดอก บ่เป็นสองดอก โอ้ย เมื่อกี้ก็ไปตำคอมันแล้วขาดแล้ว โอ้ย พี่น้อง อุ้ย มื้อนี้มันพ่นขึ้นมาแล้ว มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่น้อง มันน่ากำลังพ่นแต่ดินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เห็ดขยาอยู่นี่ ป๊าด มีอีกบ่จักพี่น้อง เฮ้ย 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 แน่มาอีก มา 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 เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข่อยปาดคอมันขาด เมื่อกี้ที่ข่อยจิ้มเอาดอกใหญ่ก็ย่างเนาะค่ะ ตีนมันก็สิจิ้มเอา นี่ นี่ ดอกกระจ้อยเลย พี่น้อง เห็ด ว้าย ตีนขาวๆ ใหญ่ๆ ดอกเห็ด เห็ดปวกขาวพี่น้อง เบิดเลยบ่ เบิดเลยบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่จ้า นี่ นี่ก็เอาเลยนะคะเนาะ นี่ก็บ่ได้นะคะ ในที่สุดเราก็ได้เก็บเห็ดปวกสักทีแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย แกงกับพ่อหม้อหนึ่งเลยพี่น้อง ไปรอเบิ่งอีก จะได้อีก ออกมาแต่ดงแล้วพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงเปรี้ยงค่ะ ออกมานี่ก็มาฮอดป่ามันสำปะหลัง มาทะลุป่ามันนี่พี่น้อง โอ้ ข้างหลังนี่มันงามๆ พี่น้องเอ้ย งาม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 ค่ะ มันข้างหลังนี่งามแฮง โอ้ เห็ดปวกก็บ่ขึ้นเต็มคูมันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิพรอนใส่จักอันเจ็ดแปดตลบนี่ค่ะ นี่ค่ะ งูเข้าเถียงก่อนพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว ไปหิวข้าวหิวน้ำพร้อมมานี่ ไปเบิ่งก่อนสิแกงเห็ดบ่ คือว่าแนวใด ได้กินควันไฟแล้ว แม่ดังไฟแล้วค่ะ แม่ดังไฟ มื้อเช้านี่ป่นกบค่ะพี่น้อง แต่รอบแลง รอบงายนี่บ่ฮู้สิกินหยังค่ะ สิได้แกงเห็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่เถียงกันว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ เห็ดก็ได้ แกงน้อยก็แกงเนาะค่ะพี่น้อง อยากพี่น้องเอ้ย พอได้ซดน้ำ น้อยก็แซ่บเนาะพี่น้อง เห็ดหาเอง <laughs> เฮ้อ ปีนี้มันงามงามพี่น้องเอ้ย ปีหน้าเลยสิบ่ปลูกข้าวพี่น้อง ขี้คร้านไล่นก บ่ไหวนกกินข้าวหลายโพด ปีหน้าเลยสิปลูกมันเบิดเนาะค่ะ สวนข้าวแล้วค่ะข้างหน้านี่ โอ้ สุดยอด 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 สุดยอดนกกับอันแดด นี่พี่น้อง เราเอาเห็ดในแจนี่แหละค่ะ มื้อนั้นแม่ก็มาเอาแถวนี้แล้ว มาฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย เลาะเคิงดง
ล้างแกง
ล้างแกงแม่วะ
ได้ส้มติ้วก็ได้
ก็พอได้แกงอยู่ แกงป่นกับเห็ดแป้งเห็ดดินนี่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง
แกงป่นก็เห็ดแป้ง
นี่พี่น้องเอ้ย ใครกลัวบ่ได้พ้อจักดอกเนาะค่ะ
ดีแล้วพอได้มีนัว พอหอม
เห็ดปวกขาวมันอ่อนมันแซ่บอยู่แล้ว กาดมันกรอบๆเลย
บ้านเฮา
เออ นี่ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาเลยพี่น้อง บ่มีหยังกินข้าวป่า ยังมีแนวให้กินอยู่เด้ หาในเมืองบ่มีเงินคือบ่ได้กินหยังเลยพี่น้องเอ้ย นี่ หลายเติบนี่ค่ะ บ่ได้แกงเด้นี่
เก็บใส่นี่ก่อน
นี่นี่นี่ อันนี้ของแม่เพิ่นอันหวดอันเก็บใบเป่ามาห่อใบยะนางเนาะพี่น้อง นี่ก็เพิ่นก็ห่อมา พอได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ย แกงใส่ส้มบักลิมุง ส้มติ้วนี่ นี่ส้มติ้วนี่แม่เก็บส้มติ้วมานำ นี่ค่ะ ล้างเห็ดแกงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ายโมงแล้วได้กินข้าวเที่ยงอยู่
ตามเขาซื้อ
พี่น้อง ใบยะนาง
ห่อ 2,000 ห่อ 2,000 กีบ
ที่บ้านก็อยู่ไทยก็กำละ 10 บาทนะพี่น้อง
ห่อละ 1,000 กีบ เดี๋ยวไปเขาซื้อ
นี่จ้ะ ห่อละ 1,000 กีบเด้อพี่น้อง
ขายนะ
น้องก็อยู่เทิงหิ้งถ้วยหิ้งบ่วงพี่น้อง มันก็สิล้างเห็ดก่อน กินข้าวงายข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้แกงเห็ดเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ว่าสิพาพี่น้องกินแกงเห็ด บ่ได้เข้าป่า บ่ได้เข้าป่าเลย ดึงหมากถั่วดินเบิดมื้อเมื่อวานนี้พี่น้อง กับไล่นก ไล่นกก็เคิ่งมื้อแล้วเมื่อวานนี้ ไล่นกก็จน 10 โมง ได้ไปดึงหมากถั่วดินก็จน 10 โมง 11 โมงละ โอ้ ออนซอนดอกเห็ดงามงามดอกเห็ด เห็ดปวกขาวนี่ได้หลาย แซ่บแซ่บด้วยดอกนี่แม่เนาะ ตีนมันแข็งเนาะ มันบ่เป็นเส้นทันใดตีนมันนะ นี่ ล้างแกงก่อน ล้างแกงใส่น้ำไม่หลายสด มาละเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็ดแป้ง งามๆนะเห็ดแป้งเนาะแม่เนาะ มันดอกแข็งเนาะ ขนาดแมงกินมันได้นี่ เห็ดแป้ง ล้างดินออกก่อน ล้างแล้วน้ำสองสี ล้างน้ำเกลือ แล้วก็มาเบิ่งบาดแกงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเก็บผักอีตู่มาแกงใส่แซ่บ ใส่หมาก เอ้ย ใส่บ่แม่หมากบวบ
บ่ บ่ บ่ใส่
บ่ใส่
ใส่ผักซื่อๆ ผัก
เดี๋ยวเขาเก็บบักบวบมา พี่น้องเอ้ย ไปเก็บบักบวบผิด คิดว่าบักบวบเจ้าของ ไปเก็บบักบวบเขาเจ้าสวนข้างๆมาแม่ เจ้าสิจักหัวละ มา เขาล้างเห็ดก่อนเด้อ บัดหนึ่งเด้อ มาเบิ่งบัดแกงเด้อ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วบัดนี้เนาะ
เพราะว่าทำไม
พี่น้อง น้ำพดแล้วก็ใส่ส้มติ๋วลงไปเลยเด้อจ้าเด้อ มากินแกงเห็ดเด้อจ้า เห็ดปวกสามดอก <laughs> อุ้ย ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาไวๆพี่น้อง ฟ้าฝนกำลังสิลงมา เก็บบักถั่วดินกับท่านนั่นแหละ 3 บาท หาข้าวกินก่อน นี่พี่น้อง ให้น้ำพดจังหน่อยแล้วสิตำบักพริกลง แล้วก็แกะเอาเห็ดลงพี่น้อง สุกแล้วโป้ง มาเด้อ มาเด้อ ตักแล้วเด้อจ้า พี่น้อง ลมก็มาวือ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  คือฝนสิตกเลยนะคะ เทเลยบาดนี้เด้อ โอ้ย
น้ำแท้ๆ แกงก็ได้
น้ำท่วมหม้อ น้ำออกแกงไง เออ นี่ให้คุณแม่จับกล้องให้พี่น้อง นี่แกงเห็ดของเรา แซ่บ ก้มน้ำกล้องแม่ขอจับกล้องให้ <laughs> บ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย เอิ้นหาผู้นั้นผู้นี้ เอิ้นให้เขาเจ้าว่าจับกล้องให้ มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ป๋องปลาที่เหลือ มันก็เหงาเหงาหน่อยเด้อ เดี๋ยวนางเขาก็สอบอยู่ข้างในหิวแห้ง พอพูนไหลนกกินเขินจวนลมปด ถ้ากินปลากระป๋องคนละกระป๋องกระป๋องพี่น้องเอ้ย มา กินข้าวหน่อยเลยค่ะ ได้เมนูเพิ่มมา ตำบักถั่วใส่หมูแดง
ตำบักถั่ว
ตำบักดวงใส่แม่หมูแดงเด้อพี่น้อง มา มากินข้าว ทางหลังกับสวน สวนข้าวไฮ่กับมันคือเรา ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อค่ะ กินข้าวก็แล้วข้าวแซ่บๆ บ๊ายบายค่ะ กินข้าวกันเด้อ